ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็ได้เจอกันอีกแล้วนะครับ และผมก็คาดหวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะฮะที่ได้ติดตามผมมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะกล้าที่จะตัดสินใจ นำ คลิปไปลองทำกันแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายท่านแหละนะฮะคิดว่า ทำอยู่ แต่ยังไม่ดีขึ้นนะครับ และก็อีกหลายท่านที่ทำแล้วดีขึ้น และก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำแล้วหายเลยนะครับ ก็แบ่งกันเป็น 3 ส่วนไปนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับท่านผู้ชมห่างหายกันไป เป็นเดือนเหมือนกันนะสำหรับหมอนรองกระดูกคอเนาะ <coughs> ก็เป็นกันเยอะนะครับ ช่วงนี้เจอคนเป็นกันเยอะเนื่องจากว่า โควิดนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานครับ อยู่บ้านนั่งอยู่บ้านเฉยๆทำอะไรเล่นโทรศัพท์ แต่การเล่นโทรศัพท์นี่แหละครับทำให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้น เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหลายอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเย็บผ้านะก้มคอเยอะๆนะครับ อาชีพรับอัดกรอบพระเนี่ยก้มนะฮะ อะไรก็ตามที่ก้มหน้าอย่างเงี้ยเช่นนั่งทำงานเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นี่ก็เป็นง่ายเลยนะครับ แต่หลักๆก็คือ โทรศัพท์ครับถ้าเล่นโทรศัพท์มากๆเนี่ยจะเป็นง่ายนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นในห้องนอนด้วยเนี่ยเป็นง่ายเลยเพราะต้องก้มคอเล่น คอเลยหัก ใช่ครับ คอหัก คอหักนี่แหละทำให้เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้น เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ และอาการการที่จะทำให้พฤติกรรมมีคอหักนั้นเนี่ยมันก็เยอะเหลือเกินนะครับลองนึกลองดูเอานะครับ มีอะไรบ้างที่ทำให้คอมันหัก เมื่อคอหักลงแบบนี้นานๆนะครับ นานแค่ไหนวันหนึ่งนะประมาณ 3 ชั่วโมง ถ้าคุณหักอย่างเงี้ยติดต่อกันวันหนึ่งประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากก็คือ 5 ปี 6 ปี 7 ปีไปถึง 10 ปี โอกาสเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นสูงมากๆนะครับ ลองดูนะอาชีพอะไรที่ต้องก้มคอคอหักลงแบบนี้นะครับ จะทำให้เป็นง่ายนะครับอ่ะพอเป็นแล้วอาการเป็นยังไง มันจะปวดครับ มันจะปวด เนี่ยปวดเขาเรียกอะไรสะบักใช่ไหมสองข้างแข็งๆเลย เหมือนคนนอนตกหมอนเลยครับ คอจะแข็งเดอย่างนี้เลยฮะ แต่ถ้านอนตกหมอนอ่ะมันไม่นานก็หายใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งก็หาย แต่ถ้าหมอนรองกระดูกคอทับเส้นไม่หายนะครับ แข็งอยู่อย่างนั้นนะครับ ทรมานมาก แล้วมันเป็นหลายระดับนะ ถ้ามันเป็นมากๆเข้ามันจะลงแขนครับ ปวดใต้รักแร้พุ่งลงแขน นะฮะมันจะร้อนแขนแล้วก็ชาฝ่ามือชานิ้วนะครับ ปวดแขนเป็นหนักๆจะยกแขนไม่ขึ้นนะแขนจะยกไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นระดับหนึ่ง ถ้ามันเป็นมากขึ้นอีกนะระดับที่รุนแรงมากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหัวครับ ก็คือมีอาการมึนหัวมึนบึ้งบึ้งนะครับมึนบึ้งบึ้ง มีอาการปวดเบ้าตาครับ มีอาการปวดเบ้าตานะฮะ ปวดในเบ้าตาเลยนะครับ แล้วก็มีอาการพูดไม่ค่อยชัดครับ เริ่มลิ้นชาแล้ว ปากชาลิ้นชาน้ำลายเริ่มไหลแล้วนะครับ อันนี้คืออาการที่หนักแล้วนะครับ แล้วทำไมมันถึงมีอาการอย่างนี้ทำไมมันถึงมีอาการอย่างนี้ ฟังให้ดีนะฮะ เป็นเพราะว่าหมอนรองกระดูกคอครับ ไหลออกไปครับโดนเส้นเลือดเส้นประสาท ทำให้เป็นนะครับ ไอหมอนรองกระดูกคอเนี่ยมันจะอยู่ที่กระดูกคอทุกชิ้นเลยกระดูกคอเรามีหลายข้อนะคราวนี้แต่ละข้อมันก็จะมีวุ้นรองอยู่วุ้นตัวนี้เป็นลักษณะวุ้นเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกคอครับ เพื่อไม่ให้กระดูกชนกันครับมันก็คุณสมบัติของมัน เพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมมันสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นห้ามนำมันออกไปหรือว่าทำลายหรือตัดหรือเฉือนมันออกไปนะครับมันมีประโยชน์มากนะครับเอาไว้ให้กระดูกคอเราไม่ชนกันแล้วก็คอเราก็สามารถที่จะโค้งงอบิดซ้ายขวาได้ นะครับถ้าไม่มีมันละแย่เลยนะครับคราวนี้มันมักจะไหลออกมาครับที่มันไหลออกมาเนี่ย มันก็จะมี2แบบ นะฮะคือไหลแบบปิ้นกับไหลแบบออกไปทั้งยวงนะครับเราจะเอาพูดถึงปิ้นก่อน ไหลแบบปิ้นเนี่ยก็คือปิ้นมานิดเดียวครับห่างออกมาสักประมาณมิลกว่าหรือบางทีก็2มิลแล้วแต่นะถ้าไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์ MRI ก็จะเห็นชัดเลยครับว่าหมอนรองกระดูก เสียรูปปิ้นมาหน่อยนึงเราจะเห็นชัดเลยนั่นแหละพอมันปิ้นมาหน่อยนึงมันก็ไปโดนเส้นเลือดโดนเส้นประสาทครับโดนเส้นประสาทก็จะมีอาการปวดร้าวที่ผมบอกเมื่อกี้คือปวดร้าวทรมานมากโอ้โหทรมานบอกใครไม่ได้นะผู้ชมโคตรทรมานทรมานจนน้ำตาไหลมันเจ็บนะครับ แล้วถ้าเกิดโดนเส้นเลือดด้วยเพราะมันมักจะอยู่คู่กันเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับไอ้หมอนรองกระดูกที่ปิ้นเอาไว้ไปโดนเนี่ยทั้งสองเส้นนะ เส้นเลือดก็โดนเลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงแขนครับ แขนจะมีอาการชาฝ่ามือชายิ่งตอนนอนยิ่งแล้วเลยถ้านอนไม่ถูกเดี๋ยวตอนท้ายผมจะบอกให้ว่านอนยังไงนะ ตื่นมาปวดแขนนะฮะชามือนะครับหนักขึ้นก็คือเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง เลือดไปเลี้ยงสมองน้อยทำให้มึนหัวนะครับ เลือดไปเลี้ยงตาน้อยตาก็จะเหลืองแล้วก็ปวดเบ้าตาเลือดไปเลี้ยงปากน้อยลิ้นก็ชานะครับมันจะประมาณนี้กินอะไรไม่ค่อยรู้รสด้วยนะครับลิ้นมันชานะฮะ อันนี้ลักษณะของปิ้น ปิ้นนี่หายง่ายครับทำท่าผมเนี่ยรับรองไม่นานหายเลยไม่นานหายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำอะไรบ้างนะครับ นี่ฟังให้จบก่อนนะครับนี่กรณีแรกคือปิ้นนะครับกรณีที่2นี่หนักเลยที่จะพบกันส่วนมากคือกรณีที่2นะครับก็คือไหลไปทั้งยวงครับ ไหลไปเลย คราวนี้มันไม่ได้ไปโดนละมันไปทับเลยครับทับเส้นเลือดเส้นประสาท เวลาไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI จะเห็นเลยครับว่ากระดูกชิดติดกันหมอนรองกระดูกหายไปแล้วไม่มี มันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับและมันก็จะกลับไม่ได้เพราะกระดูกมันปิดมันก็เลยกลับไม่ได้ครับต้องง้างกระดูกออกกรึบมันถึงจะกลับมา ง้างกระดูกออกเดี๋ยวผมอธิบายตอนท้ายเลยนะว่าทำไมยังไงง้างแล้วยังไงทำไมต้องง้างง้างยังไง ได้ผลยังไงเดี๋ยวรู้กันนะครับและนี่ก็คือการไหลไปทั้งยวงนะครับซึ่งการไหลไปทั้งยวงเนี่ยมันจะทำให้คุณทรมานกว่าปิ้นเนี่ย3เท่า ชามาก3เท่าปวดมากกว่าเดิม3เท่ามึนมากกว่าเดิม3เท่าครับ อันนี้โหดมากนะครับคราวนี้ก็เข้าใจแล้วว่าหมอนรองกระดูกนั้นไหลออกไป ทับเส้นเลือดเส้นประสาทจึงเกิดอาการเช่นนี้ และการที่มันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าตัวเรานั้น ก้มคอมากเกินไปนะครับคุณก้มคอทำงานมากเกินไปทำให้กระดูกเชิงนี้มันผิดรูปมันก็จะเปิดออกหน่อยนึง ทำให้หมอนรองกระดูกไหลออกมาได้ คราวนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วนะว่าต่อไปนี้ห้ามเล่นโทรศัพท์แบบนี้ อย่างนี้ก้มอย่างนี้เล่นเนี่ยนานๆ 2-3 ชั่วโมงยังไงคุณก็เป็นนะครับ คุณทำงานอะไรก็ตามแต่คุณก้มไปนั่งคอหักก้มทำ เป็นแน่นอนนะครับเป็น 100% อยู่ที่ว่าคุณนั้นใช้คอคุณอย่างทรหดแค่ไหนนะมันก็จะส่งผลให้คุณเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่อาชีพสายงานของคุณแหละครับเนาะอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจละ อีก2กรณีก็คืออาการกระแทก การกระแทกคือถ้าเกิดคุณแบบกระโดดแล้วหัวไปกระแทกเพดานปึ๊กเนี้ย มีโอกาสเป็นนั่งในรถยนต์อยู่รถตกหลุมแล้วหัวกระแทก ฝาผนังรถนะเขาเรียกว่าอะไรวะ นะเพดานรถอะ ปึ๊กนะผมเห็นคนเป็นมาเยอะนะครับ อุบัติเหตุตกจากที่สูงอุบัติเหตุกระโดดลงมาปึ๊กแล้วขึ้นคอเลยครับก็มีนะฮะแล้วก็กีฬาบางชนิด ที่ท่านผู้ชมไปเล่นแล้วผิดรูปผิดท่าผิดทางอุบัติเหตุหกล้ม ส่งผลให้เป็นหมอนรองกระดูกคอได้นะครับเพราะฉะนั้นเกิดจากการกระแทกนะฮะ อีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือการนั่งหลับ จะพบบ่อยนะฮะเราจะเห็นบ่อยว่าคนที่นั่งหลับมักจะเป็นหมอนรองกระดูกคอนะพอเขานั่งหลับเสร็จปุ๊บเนี่ยคอมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หลับมันเอียงไปเงี้ยคอบางทีก็เอียงไปข้างหลังเงี้ยแล้วก็แช่อยู่อย่างนั้นนะเป็น2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะเอียงหลับหรือเหงหลับคือนั่งหลับนะนั่งบนโซฟาหลับนั่งบนเก้าอี้หลับเนี่ยนะ เป็นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฟังไว้ด้วยนะคนชอบนั่งหลับเป็นง่ายนะครับ แถมอันสุดท้ายไอจาม การไอและการจามส่งผลให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นได้ นะครับ ไม่สนละมันเกิดขึ้นได้มันแล้วแต่โชคนะบางทีไออัจชู จามพูดผิดฮัจชูเป็นไอ <coughs> เป็นเฉยงงๆ เพราะฉะนั้นเวลาไอหรือจามนะครับให้เอามือจับหน้าท้องไว้ มือจับหน้าท้องไว้แล้วเกร็งหน้าท้องไว้นะฮะเกร็งหน้าท้องไว้แล้วค่อยจาม <coughs> มันจะเกร็งฮะมันจะทำให้หมอนรองกระดูกคอและคอเนี่ยมันจะ save คุณไประดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นจำไว้นะถ้าคุณจะจามหรือไอแรงๆให้เอามือจับหน้าท้องแล้วเกร็งไว้นะครับมันจะช่วยคุณในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค คราวนี้เข้าใจละคราวนี้มาถึงวิธีรักษาละ ถ้ามันปิ้นไปนิดเดียวนะครับทำท่าผมมันจะง้างออกปึ๊ดแล้วมันจะกลับมาได้ ถ้ามันไหลไปทั้งยวงทำท่าผมกระดูกจะง้างออกกรึบมันจะกลับมาได้ถ้ามันกลับมาได้คือมันคลายเส้นเลือดประสาทหายเลย มาดูนะฮะ มันจะมีท่ารักษาแล้วอยู่ท่าเดียวนะครับนั่นก็คือ ท่าห้อยหลังคอนะครับ แล้วก็จะมีอีก5ท่าคือท่าบำบัดคือคนที่ยังไม่กล้าห้อยหลังคอก็ให้ทำท่าบำบัด5ท่าก่อน ทำ5ท่าแล้วคุณจะสบายตัวคุณจะนอนสบายนะครับอ่ะผมจะเริ่มจาก5ท่าก่อนเนาะมันจะได้ค่อยๆไปทีระดับเอา5ท่านะครับท่าที่1ครับ นั่งก็ได้ยืนก็ได้ครับแล้วเอียงคอไปอย่างนี้ ให้ตรงนี้ปวดให้ได้30วินาทีนับไปเลยครับ1 2 3 4 5 6จนครบ30ก็พอถ้าทำไม่ไหวให้เอามือกด กดเท่าที่กดไหวนะค้างไว้ให้ตรงนี้ปวดให้ได้ไม่ใช่ว่ากดจนแบบ เอาซะจนอักเสบนะกดเท่าที่เราไหว ครบ30ก็พอนะฮะท่าที่1ท่าที่2อีกข้างหนึ่งครับ เห็นไหมถ้าเกิดไม่ไหวเอามือดึงก็ได้ครับ ให้มันปวดตรงนี้ จะดึงหรือจะดันกันแล้วแต่นะให้มันปวดตรงนี้ได้ครบ30วิพอครับ ท่าที่3ครับก้มหน้าไปครับให้ปวดตรงนี้ ก้มไม่ไหวมือช่วยกด ให้มันตึงให้มันตึงล้าวตึงล้าวมานี่เลยตึง30วิพอนะครับ ท่าที่4ครับเหงียนหน้าครับ เหงียนให้คางเนี่ยเชิดไปข้างบน ให้คอเนี่ยติดตรงหลัง ถ้าไม่ไหวเอามือดันนะ30วิครับดันไว้ให้มันปวดตรงนี้ให้ได้ให้มันปวดให้ได้นะให้มันปวดพุ่งไปที่แขนพุ่งไปที่มือให้มันปวดอย่างนี้ให้ได้ ดันค้างไว้ ครบ30วิก็พอ4แล้วนะท่าที่5สำคัญเลย เพราะท่าที่5เนี่ยมันจะทำให้กระดูกนั้นเคลื่อนตัวนะฮะทำให้เรานั้นสัมผัสได้ถึงหมอนรองกระดูกนะฮะดูนะครับเอามือแตะที่ปลายจมูกครับดึงหัวหลบไปข้างหลังนะครับโดยการเก็บคางครับ1 2 3มือต้องอยู่นิ่งๆนะ1 2 3ครับ ค้างไว้30วินาทีครับ ครบ30ก็พอ อย่ากั้นลมหายใจนะถ้าทั้งหมดที่ผมสอนท่านผู้ชมนั้นห้ามกั้นลมหายใจเด็ดขาดเพราะคนไม่รู้กั้นปุ๊บหน้ามืดบางคนก็เป็นไข้เลยนะเอาอีกทีนะเอามือแตะปลายจมูกไว้อย่าไปอย่างนี้นะ อย่าไปอย่างนี้นะไม่ได้นะคุณต้องแตะตัวอยู่กับที่แต่คอเนี่ยยุบข้างหลังครับด้วยการเก็บคาง ค้างไว้30วิ ถ้ามองภาพรวมจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนนกหัวขวาน เหมือนเต้นระบำอินเดีย แตะไว้ดึง ค้างไว้30วินะครับคนเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับจะมีเสียงดังที่คอตลอดเวลานะแค่ขยับกึ๊บเนี่ยมันจะดังกุ๊กกักกุ๊กกักดังก๊อกก๊อกกัก กระดูกมันไม่เข้าที่นะกระดูกมันไม่อยู่ในที่ที่ของมันนะครับมันก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กตลอดนะคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นสังเกตดูนะครับ เอาละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พูดไปนะครับ คือท่าบริหารท่าบำบัด นะครับ ทำ5ท่านี้ปุ๊บคุณจะรู้สึกดีรู้สึกเบาบางทำตอนไหนบ้าง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนได้ก็โคตรดีเลยสิเวลามันจะได้หายง่ายขึ้นนะครับ ทำนานแค่ไหนแล้วแต่ชอบผมให้คุณทำ30วิพอครบ5ท่าคุณก็พักไปก่อนถ้าคุณอยากทำอีกก็แล้วแต่คุณทำได้เรื่อยๆครับแล้วแต่นะครับ อ่ะคราวนี้เป็นท่ารักษาละท่ารักษาแล้วนะ สำคัญเลยนะอันนี้สำคัญเลยนะ นี่ฮะ ใช้ผ้าขาวม้านะครับ ขึง ราวกระไดก็ได้สนามฟุตบอลเสาโกสนามเด็กเล่นที่มีเหล็กไต่เด็กเล่นอันนั้นก็ได้แล้วแต่หรือจะสร้างแบบผมขึ้นมาก็ได้ใช้แป๊บน้ำสร้างขึ้นมานะฐานเป็นสี่เหลี่ยม เสาตรงนี่ได้หมดนะครับเดี๋ยว แล้วก็ผ้าขาวม้าพาดไว้นะครับจากนั้นก็ผ้าขาวม้าเนี่ยชนกันแบบนี้ ไม่ต้องมัดนะชนกันเฉยๆชนกันเฉยๆแล้วเอาผ้าขาวม้าไว้หลังท้ายทอยอย่างนี้ อย่าให้โดนหูนะแล้วเหงียนหน้าให้สุดคือเหงียนหน้าอย่างนี้นะอย่าไปหน้าตรงอย่างนี้นะเหงียนนี้นะครับเหงียนนี้ แล้วก็ย่อเข่าลงไปครับ จังหวะย่อเข่าเนี่ยก็หมายถึงกับเราจะห้อยตัวลงไปแหละ ปกติให้ยกขาขึ้นแต่มันยาก เอาย่ออย่างเดียวพอย่อเข่าทั้งสองข้างทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงไป ตั้งสติให้มั่นอย่ากั้นลมหายใจนะครับแล้วดำดิ่งครับปล่อยตัวลงไปฮืดให้คอลั่นให้ได้ถ้าคอลั่นดังกึก มันจะสะดุ้งเลยนะ คุณจะโล่งเลยตาคุณจะใสคุณจะโล่งหายปวดถ้าใครทำลั่นได้นะโอกาสที่หมอนรองกระดูกคอ จะห่างออกจากกันแล้วหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่เดิมมีสูงคุณจะหายเลยนะครับเอาดูนะ นานแค่ไหนประมาณ5วินาทีก็พอนะครับนับ1 ถึง 5พอนะเอ้า1 2 3นะครับย่อเข้า ลง คือมันติดนะเวลาทำมากๆมันจะดังกึกนะกึก มันก็โล่งโอ้ สบายนะฮะคือผมเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นก่อน พอหลังหายมาเป็นคอเพราะว่าเสือกเล่นโทรศัพท์มากเกินเล่นเกมมากเกินนะครับเป็นเลยครับ ทำให้ได้ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอาผ้าขาวม้าชนกันนะครับ ไว้ใต้ท้ายทอยนะครับเหงียนหน้าเยอะที่สุดอย่ากั้นลมหายใจจับให้มันมั่นนะครับอย่าเกร็งตัวนะครับทิ้งน้ำหนักลงไปครับทิ้งดิ่งนะ1 2 3ไป เนี่ย แค่นี้เองนะแค่หย่อนเข่าลงไปถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยยืนเลยครับปึ๊ด เพราะว่าคนทำแรกๆอ่ะมันกลัว ใช่ไหม ค่อยๆฝึกไปพอเรารู้สึกไม่ดีเรายืนเลยคนที่น้ำหนักสักประมาณ100กว่าโลขึ้นอ่ะ120 110พวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเพราะกลัวมากนะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ5วินาทีไม่ถึง5วินาทีก็แล้วแต่สมมติคุณทำได้แค่2วินาที3วินาทีก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำนะครับคุณก็ค่อยฝึกไปถ้าคุณทำยาวถึง5วินาทีได้เมื่อไหร่โอกาสที่คอจะลั่นสูงนะครับ ส่วนมากคนที่ทำคอไม่ลั่นเนี่ยก็เนื่องจากกลัวเพราะมันเจ็บเวลาทำพอกลัวพอเจ็บจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เก่งมนุษย์เราธรรมชาติเลยครับพอมันกลัวมันจะเก่งครับปึ๊ด พอเก่งเกิดอะไรขึ้นสมมติผมจะดึงกระดูกให้ดัง ไม่ดังเก่งไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งอะ ดังไหม เนี่ยไม่เก่งก็คือดังมันก็หลักการเดียวกันนั้นห้ามเก่ง เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำแล้วเจ็บเนี่ย ระลึกไว้ ตั้งสมาธิไว้ว่า ไม่เก่งไม่กั้นไม่เก่งไม่กั้นแล้วก็ย่อนลงไปเลยนะครับถ้ามันดังกึกได้ก็ โล่งเลยละครับนะฮะ แล้วนี่คือวิธีรักษาหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ ถ้ายังไม่กล้าไม่มั่นใจนะ อ่านคอมเมนต์ใต้นี้ เยอะๆจะมีคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเขาจะมาลงคอมเมนต์ให้อ่านเยอะๆครับจะได้มีกำลังใจในการที่อยากจะทำนะครับ ใครที่ชอบรายการผมนะฮะสามารถสนับสนุนรายการได้นะรายการผมรายการบ้านๆนะครับ ตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยครับ วิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อที่จะได้นำไปพัฒนาช่องให้ดีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกท่านนะที่เป็นอยู่นะทรมานมากเนาะต้องฝึกอย่าลืมนะอย่าขี้เกียจทำฝึกบ่อยๆทำตอนไหนบ้าง เช้า เย็น2เวลาก็ได้ถ้าใครอยากหายไวก็เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนได้ด้วยก็ดีนะฮะถ้าอยากหายไวคือเป้าหมายคือให้มันดังกึก ไม่ใช่ว่าทำบ่อยๆทำนานๆ ไม่ใช่บางครั้งคุณอาจจะทำไม่กี่ครั้งก็ทำแต่ว่าถ้าคุณจับเหลี่ยมมันได้มันดังกึก โอเคเลยหยุดเลยนะพอทำกึกเอ้ยดังแล้วหยุดเลยครับแล้วก็พักไปสักพักหนึ่งรู้สึกสบายตัวทั้งวันแน่นะถ้าเกิดรู้สึกไม่ดีก็มาทำอีกโอเคไหมง่ายๆนะครับ อ้าวคราวนี้ก็จะบอกเรื่องการนอน สำคัญมากสำหรับคนเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับการนอนของคุณนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คุณห้ามนอนคว่ำโดยเด็ดขาด นะครับห้ามนอนคว่ำโดยเด็ดขาดนะครับห้ามนอนคว่ำหลับโดยเด็ดขาด นอนคว่ำเล่นได้แต่อย่านอนคว่ำแล้วเผลอหลับไปห้ามคุณห้ามนอนตะแคงหลับโดยเด็ดขาดนอนตะแคงเล่นได้แต่ห้ามนอนตะแคงแล้วเผลอหลับไป ห้ามเด็ดขาดนะครับที่นอนของคุณห้ามนุ่มจัดเด็ดขาดห้ามนุ่มจัดคือนุ่มยวบเลยไม่ได้นะครับ ห้ามนอนเปยวนที่โค้งๆห้ามนอนบนโซฟาเด็ดขาดนะครับโซฟามันจะมีที่พักแขนใช่ไหมคุณนอนบนโซฟาแล้วคุณเอาหัวไปเทิร์นพักแขนนะห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามนะครับเปยวนที่แขวนไว้แล้วก็นอนโค้งๆห้ามเด็ดขาดนะครับ ต่อมาคือที่นอน ต้อง นุ่มแค่ไหนถึงจะนอนได้ พื้นปูนเลยเอาผ้าห่มเลยบางๆ2ผืนปูไป2ผืนพอถ้าเป็นผ้านวมก็ผืนเดียวโตโต้ผืนเดียวพอแต่ถ้าเป็นผ้าห่มบางๆ2ผืนพอปึ๊ด นอน หงายเน้นนอนหงายหลับนะครับสำคัญที่สุดก็คือหมอนนะครับหมอนนี่แหละจะทำให้เราเป็นมากเป็นน้อยนะ คุณจะต้องหมุนหมอนที่ใบใหญ่ๆยาวๆ ที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้นอนตกหมอนแน่ๆหมอนใบใหญ่ๆนะครับหนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปเอาส่วนหัวไหล่เนี่ยพาดหมอนแล้วหัวก็หนุนคุณเข้าใจที่ผมพูดไหมก็คือปกติหนุนแต่หัวใช่ไหมคราวนี้หนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไป ให้มันเป็นระนาบเดียวกัน การที่คุณนอนเอาหัวหนุนหมอนอย่างเดียวนะ แล้วไหล่ไม่หนุนนะ มันจะทำให้คุณทรมานมากขึ้นและเป็นมากขึ้นผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง อันนี้คือหัว อันนี้คือตัวเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าคุณหนุนแต่หมอน ที่หัวนะหัวคุณจะกระดกขึ้นจึ๊ก กระดูกจะเยื้องกันครับ ทำให้คุณนั้น เป็นหมอนรองกระดูกได้ง่ายขึ้นและรุนแรงมากขึ้นนะครับหมอนรองกระดูกคอนะฮะเพราะฉะนั้นการที่นอนคอกับตัวจะต้องเป็นกระดูกชิ้นเดียวกัน หนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปมันก็จะเฉียงอย่างนี้เป็นระนาบเดียวกันคุณเข้าใจไหม มองให้ออกนะครับให้มันเป็นระนาบเดียวกันอย่าหนุนแต่หัวอย่างเดียวนะไม่งั้นหัวจะกระดกขึ้นไปแล้วคุณจะทรมานมากอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมในการนอนของคุณเสียนะครับ <coughs> ต่อไปอะไรล่ะที่ไม่ควรกินล่ะ อันนี้คำถามดีเนาะเอาตั้งเป็นคำถามเลยคำถามที่หนึ่งอะไรไม่ควรกิน ถ้าคุณปวดคุณอักเสบคุณทรมานอย่างเงี้ยคุณไม่ควรกินอะไรที่มันเป็น กรดยูริก ไม่ควรกินอะไรที่เป็นโซเดียม อะไรล่ะกรดยูริกอะ ยกตัวอย่างหน่อไม้ห้ามกิน ชะอมห้ามกินกระถินห้ามกินเราไปศึกษาดูเปิดในGoogle หรือ YouTube ดูก็ได้อะไรที่เป็นยูริกห้ามกินที่มีกรดยูริกห้ามกินนะครับ โซเดียมกินมากไม่ดีเลยมันส่งผลให้คุณแย่อะไรอะที่มาจากโซเดียมไปดูเอาโซเดียมจากอะไรขนมขบเคี้ยวที่มันใส่โซเดียมเยอะๆชูรส เกลือหนักๆเช่น ปลาร้าเนี่ยโซเดียมโคตรเยอะเลยก็หลบๆนะครับทำให้คุณแย่นะฮะไม่ทำคุณแย่เนาะโอเคนะผมก็บอก คำถามต่อไปอันนี้คำถามดีและฮิตมากๆผ่าตัดมาแล้วทำได้ไหมเพราะหลายคนทนไม่ไหวครับต้องไปผ่าตัด แล้วเพิ่งมาเห็นคลิปทำไงดีอะ ผ่าตัดมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะถ้าไม่มีเหล็กอยู่ข้างในทำได้เลยนะครับ ดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณผ่าตัดมาแล้วมีเหล็กอยู่ข้างในคอหลายข้อล็อกไว้อันนี้ห้ามทำเพราะไม่รู้ว่าเหล็กจะหลุดหรือเปล่าอาจจะเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นผมห้ามไว้ก่อน นี่โอเคไหมตอบนี้ชัวร์แล้วนะครับ คำถามต่อไป ทำมาหลายอาทิตย์แล้ว ไม่หายสักทีเลยอะ ทำยังไงดีครับ คุณจะต้องทำอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะครับ2เดือน2เดือนนะฮะแล้วคุณจะเห็นผลในช่วงที่คุณทำอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แรกมันเป็นการฝึกฝนมันก็จะทำให้คุณนั้นเจ็บปวดมากขึ้น ฟังไม่ผิดครับในช่วงอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แรกมันจะเจ็บปวดมากขึ้นเพราะเราไม่เคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้เราเจ็บเหมือนกับเราไปออกกำลังกายใหม่ๆวันแรกมันก็เจ็บใช่ไหมเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกฝน ไปเรื่อยๆอย่าเกร็งตัวนะครับอย่าเกร็งตัวเวลาทำปล่อยน้ำหนักลงไปเต็มที่หายใจลึกๆยาวๆนะครับรับรองว่าคุณต้องลั่นและดังแน่นอนนะครับ และฝากไว้ด้วยนะครับก็คือการที่ใช้ชีวิตประจำวันนะอย่าให้คอหักอย่างนี้เด็ดขาดเลยนะครับ อย่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นไปตั้งสติเอานะว่าเราจะต้องไม่ทำคอหักอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับ เอาต่อไปนะฮะก็ คำถามยอดฮิตอีกข้อหนึ่งคืออะไรนะ กระดูกเสื่อมทำได้ไหม คือกระดูกคอเสื่อมทำได้ไหมทำได้ครับอันนี้ตอบอ้างอิงจากคอมเมนต์ที่เข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่ามีคนกระดูกคอเสื่อมเยอะมากเลยที่นำไปทำแล้วดีขึ้นนะครับผมก็ตอบตามอ้างอิงจากคอมเมนต์นะครับ กระดูกคอเสื่อมทำได้นะครับ ต่อไปเป็นกระดูกพรุนทำได้ไหม ไม่ได้ครับ กระดูกพรุนห้ามทำเพราะคำว่ากระดูกพรุนน่าจะกระดูกไม่แข็งแรงเปราะบางพรุนเพราะจะทำอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เป็นมากขึ้นตรงนี้ไม่รู้ก็เลยตอบว่าห้ามทำดีกว่าห้ามทำดีกว่านะครับ อะไรอีกอะ เบาหวานความดันเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไมเกรนด้วยอ่ะ ทำแล้วจะหายไหมโอ้โห คืออย่างนี้ คุณถามอย่างนี้หมายความว่าคุณเป็นหมอนรองกระดูกคอใช่ไหมแต่คุณเป็นโรคเบาหวานความดันและไมเกรนอยู่ด้วย คุณทำแล้วคุณจะหายจากหมอนรองกระดูกคอไหมคุณถามอย่างนี้ถูกไหม ถ้าคุณถามอย่างนี้ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายครับแต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วไมเกรนกับเบาหวานความดันจะหายไปด้วยไหมอันนี้ไม่ใช่นะครับฟังให้ดีนะฮะเพราะคนถามมาผมไม่งงเลยนะครับ ก็ตอบเป็นช็อตๆไปนะครับ อ่ะสุดท้ายก็ อย่าลืม ช่วยกันแชร์นะช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้คลิปนี้มันเป็นคลิปที่มีคนดูเยอะ พอคนดูเยอะปุ๊บคลิปก็จะไปอยู่สูงสุด เวลาคนกดพิมพ์ค้นหาหมอนรองกระดูกคอทับเส้นก็เจอเลยครับง่ายเลยเพราะฉะนั้นคนที่ป่วยอยู่เขากดมาเจอเขาก็โชคดีไปนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยที่กำลังฝึกทำอยู่นะครับแล้วก็กำลังสู้กับโควิด -19 อยู่ด้วยนะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสู้แล้วฝ่าฟันไปให้ได้นะครับส่วน จะหายไม่หายนั้นอยู่ที่เราแล้วนะเราหมั่นเพียรพยายามทำมันมากแค่ไหนนะครับรับรองว่าคุณต้องหายเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มแน่นอนพยายามที่ทำอย่าขี้เกียจทำนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์ครับนี่ครับ